สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant versus. Zombie นะคะ ใน Challenge Mode ประจำวันที่ สาม เดือน ห้า สองห้าหกห้า ค่ะ วันนี้เราจะได้เล่น mission อะไรไปดูกัน พอเข้ามาปุ๊บนะคะ เขาบอกว่าวันนี้นะคะ เราจะเล่นเป็น Sea Maze Hero ค่ะ แล้วก็ทางนู้นนะคะ ก็จะเล่นเป็น Chompzilla Chompzilla นะคะ ทางนู้นจะเริ่มด้วย Banana Split นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ แต่ว่าข่าวดีก็คือเราก็จะได้เริ่มต้นที่ Trash Can Zombie ก็คือ Zombie Trash Can นั่นเอง การ์ดตัวนี้นะคะก็คือ Banana นะคะ จะมีมูลค่า สี่ ซันค่ะ damage สี่ เลือด สี่ นะคะ แต่ว่าเมื่อตัวนี้ตายปุ๊บนะคะ มันจะสร้างลูกออกมา ซึ่งลูกมันก็จะเกิดขึ้นทางซ้ายกับขวาของตัวนี้นะคะ แล้วก็มูลค่าลูกเนี่ยก็จะมี damage สอง แล้วก็เลือด สอง ค่ะ แล้วลูกของมันนะคะ เมื่อถูกทำลายแล้วนะคะ กล้วยอะไรก็ตามที่เป็นกล้วยที่อยู่ในมือนะคะ ก็จะมี damage บวกหนึ่งแล้วก็เลือดบวกหนึ่งด้วยค่ะ โอเค ไปไปลองกัน Chompzilla versus Sea Maze ทางซ้ายมือของเราก็คือที่สูง ขวามือคือในน้ำนะคะ เริ่มต้นเกมด้วยทางนู้นเขาจะเริ่มต้นเกมด้วยกล้วยนะคะ ทางเราเริ่มต้นเกมด้วยเอ่อ gravestone นะคะ โอเค เอ่อการ์ดการ์ดการ์ดถือโอเคไหมโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มา มา เริ่มแรกนะคะ เราทำอะไรไม่ได้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ เป็นตา Plant ค่ะ Plant ส่งไอตัวนี้มาค่ะทุกคนคอสมอสเออ Plant ตัวนี้นะคะ เมื่อเราเล่นการ์ดปูพื้นนะคะ ตัวนี้ก็จะมี damage บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือดบวกหนึ่งนะคะ ทุกครั้งที่มีการปูพื้นนะทุกคน การปูพื้นนะคะ จะปูได้เฉพาะสามเลนนี้เท่านั้นนะคะ เป็นเลน ground นะคะ ก็เลนพื้นเนี่ยแหละ เออ จะมาปูข้างบนไม่ได้ ปูในน้ำก็ไม่ได้นะคะ ปูได้แค่สามเลนนี้นะคะ การปูพื้นจะมีทั้งของซอมบี้และของ Plant นะคะ ถ้าสมมติว่าเราปูไปปุ๊บเนี่ย ทางนู้นสามารถปูทับได้ค่ะ และการปูพื้นของแต่ละฝั่งนะคะ ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆกันไปค่ะ เพื่อที่จะช่วยของทีมนั้นๆนะคะ เอาละเริ่มต้นใช่ไหม ตัวนี้นะคะเป็น Trash Can Zombie นะคะ ตัวนี้พอเริ่มต้นปุ๊บนะคะ มันจะเป็น Gravestone นะคะ พอถึงตา trig การ์ดของซอมบี้มันก็จะโผล่หัวขึ้นมานะคะ หลังจากโผล่จาก Gravestone ครั้งแรกนะคะ จะมีสถานะคงกระพันค่ะ เฉพาะรอบแรกเท่านั้นนะอ่ะรอบนี้เราทำอะไรไม่ได้นะคะ เราก็กดเล่นไป ทางนู้นโจมตีมาสองใส่ฮีโร่ค่ะ ทางเราโจมตีไปสอง ทางนู้นโจมตีมาสี่ แต่ว่าเราคงกระพันเราเลยไม่ตายนะคะ ตอนนี้เราไม่คงกระพันแล้วนะ ทีนี้เนี่ย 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 เราจะเล่นอะไรดี ทีนี้นะคะ เราจะเล่นตัวนี้ค่ะ Gargologist นะคะ ตัวนี้เป็น Giant Zombie นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเล่นปุ๊บนะคะ จะทำให้การ์ด Gargantua ที่อยู่ในมือนะคะ ค่าสมองลดลง สอง สมองเลยทีเดียว อย่างเช่น ตัวนี้ ตัวนี้คือ Gargantua นะคะ ตัวนี้คือ Defensive End ตัวนี้ Gargantua มีค่าสมอง หก ถ้าพี่ปุ๊กเล่นตัวนี้ลงไปปุ๊บ เล่นปุ๊บนะคะ ตัวนี้จาก หก นะคะ ดูทุกคนดูตรงนี้เหลือ สี่ ทันทีเลยค่ะ ก็คือมูลค่า สี่ นะคะ อ่ะเรียบร้อยค่ะ พอเรากดปุ๊บนะคะ เราก็คอยดูว่าทางนู้นเขาจะเล่น Plant อะไร ทำลายซอมบี้ที่เลือดน้อย ก็คือมันเลือกได้เลย มันเลือดเท่ากัน มันก็เลือก โถเอ้ย ฉันเสียใจนะเนี่ย เฮ้ย อ่ะ มา ยิงเข้ามาสองเหมือนเดิม เรายิงไปสอง ทางนู้นยิงกลับมาสี่ ทางนู้นสร้างลูกขึ้นมา โอเค ถ้าสมมุติว่าไม่มี plant ตัวนี้นะคะ มันก็จะสร้างลูกสองตัวเลย ซ้ายขวา แต่เนื่องจากมีตัวนี้มาขวางอยู่ มันก็เลยสร้างลูกทางเดียวก็คือทางนี้ค่ะ ต่อไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เรามีการนี้นี่หว่า ทำลาย plant ที่มีที่ต่ำกว่าสอง damage ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลยนะ โอเค เฮ้ยดี อ่ะ เรากดนี่ก่อน ตอนนี้เราไม่เล่นอะไรทั้งสิ้นอามาอามา นี่ ทำลาย plant ที่มีที่ต่ำกว่าสอง damage นี่ก็สอง นี่ก็หนึ่ง นี่ก็สอง เสร็จโจร ฮ่าฮ่าเรียบร้อยค่ะ ตายเกลี้ยง เรียบร้อยจ้ะ อ่ะจบ เธอนี้ไม่มีใครโดนอะไร อ่ะ รอบที่สี่แล้วค่ะ เราจะเล่นอะไร เดี๋ยวเราปูพื้นดีกว่า เดี๋ยวปูพื้นดีกว่า เรามีการปูพื้นนะคะ เป็นการ Black Hole นะคะ อุ้ย อุ้ยโหดนะ โหดจริง เอ่อ เราปูพื้นก่อน ปูพื้นใส่ตรงนี้ก่อน โอเค การ์ดนี้นะคะ เวลาสมมุติว่าเราปูพื้นในที่เปล่าๆใช่ปะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีการเล่น plant ขึ้นมา มันจะเรียก plant นะคะ ให้มาที่จุดที่ปูพื้นการ์ด Black Hole นี้นะคะ และถ้า plant นะคะ มาอยู่บนพื้นนี้แล้วนะคะ damage นะคะ damage ของเขานะคะ ก็จะลดลงนะคะหนึ่ง damage เออ การ์ดตัวนี้นะคะ น่ากลัวมากนะคะ เป็น Bananasaurus Rex นะคะ ตัวนี้นะคะ Double Strike คือยิงสองรอบ เออ มันจะยิงเราได้สองรอบ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี Dino Roar ค่ะ Dino Roar ก็คือทุกครั้งที่มีการจั่วการ์ดนะคะ ไอ้เจ้าตัว Bananasaurus Rex ตัวนี้นะคะ damage ก็จะขึ้นบวกหนึ่ง แล้วก็เลือดบวกหนึ่งค่ะ ตัวนี้น่ากลัวมาก เราต้องรีบทำลายนะคะ แต่ปัญหาคือเรามีการ์ดนี้มันทำลายได้แค่สาม damage ทุกคน มันไม่ตายไงทุกคน เราก็เลยยังทำอะไรไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร กดเล่นไปก่อน เราจะโดนสามรอบแรก อ่ะ ไม่โดน สามรอบสองค่ะ เพราะว่าตัวนี้มัน double ไง double ไง double strike ไง โอเค และทีนี้พอมีการจั่วการ์ดทั้งสองคนนะคะ ทางนู้นก็จั่วการ์ดขึ้นมือ มันก็เลยเลือดบวกหนึ่ง แล้วก็ damage บวกหนึ่ง ทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ย พี่ปุ๊กมีการ์ดตัวนี้ค่ะ Stupid Cupid Stupid Cupid ตัวนี้นะคะ เป็น Imp Zombie นะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเล่นในครั้งแรกนะคะ ก็จะสร้างหนึ่ง damage ให้กับ plant นะคะ แล้วก็ทำให้ plant ตัวนั้นนะคะ มีศูนย์ ศูนย์ damage เฉพาะตาแรกตาเดียวเท่านั้น โอเค อย่างเช่นเราใส่ไปตรงนี้ใช่ปะใส่ปุ๊บนะคะ plant ตัวนี้นะคะ จะมีศูนย์ damage ทันที นี่ไง แล้วก็โดนไปหนึ่ง damage ด้วย แล้วทีนี้เราก็จะจัดการมันได้ทุกคน อ่ะ มาดูกันว่าทางนู้นจะแก้เกมยังไง ทางนู้นนะคะ ส่ง plant ดวงจันทร์มา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นนะคะเล่น trick card นะคะ trick card นี้นะคะจะทำให้ plant นะคะที่อยู่บนที่สูงแล้วก็อยู่บนที่ที่ปูพื้นนะคะ เพิ่ม damage ให้ plant นะคะสอง damage แล้วก็เลือดให้สองเลือดค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Moon Bean ค่ะ เป็นตระกูล bean plant นะคะ ตัวนี้เมื่อสร้าง damage นะคะ จะสร้างการ์ด Magic Beanstalk นะคะ เพิ่มไว้ใน deck ของ plant นะคะ ไม่ใช่ในมือนะ ใน deck นะคะ ใน deck โอกาสจั่วขึ้นมาสูงนะคะ ทีนี้ตอนนี้นะคะเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะจัดการตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่จัดการนะคะ เดี๋ยวเลือดกับ damage มันก็จะขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราขอเพิ่มเพิ่ม damage ให้กับตัวนี้ก่อน บวกสามเท่ากับว่าตอนนี้ซอมบี้ของเรานะคะ มี damage เจ็ดนะคะ ทางนู้นมีเลือดหกนะคะ ดังนั้นแถวนี้ก็แลกกันไปค่ะ เราโดนสี่ damage ทางนู้นโดนเจ็ดอ่าเรียบร้อยค่ะ โอเค ต่อไปต่อไปเราจะเล่นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือกากันทัวนะคะ Imp Throwing Gargantua นะคะ ตัวนี้เมื่อเจ็บ เมื่อมันเจ็บ เมื่อมันโดน damage นะคะ มันก็จะสร้างตัว imp ตัวเล็กๆนะคะ ชื่อว่า Swabby นะคะ ที่มี damage หนึ่งแล้วก็เลือดหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถเล่นบนน้ำได้ด้วย โอเค งั้นเราสร้างตัวนี้นะคะ สร้างไป จากนั้นก็ให้ทางนู้นเล่นส่งต้นไม้มาค่ะ ทางนู้นจะส่งอะไรมา ทางนู้นปูพื้นใหม่ค่ะ ปูพื้นใหม่ พื้นใหม่ที่ทางนู้นได้ปูมานะคะ จะมีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือ ถ้าสมมุติว่าจบ turn แล้วไม่มีซอมบี้อยู่เลนนี้นะคะ มันจะสร้างทานตะวันขึ้นมานะคะหนึ่งอัน แล้วมันก็จะเพิ่ม sun ให้กับฝั่งนู้นทำให้ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมี sun เพิ่มขึ้น ดังนั้นเขาอาจจะลง plant ตัวเก่งๆมาได้เลย เราจะต้องเอาการ์ดปูพื้นของเรานะคะ กลับไปปูทับเลย ตอนนี้เราปูทับก่อน <laughs> ปูทับ โอเค อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ทางนู้นโจมตีมา เราจะสร้างลูกเล็กเด็กแดงขึ้นมาหนึ่งตัว ปึ๊บ โอเค วางไว้ตรงนี้ แล้วก็โจมตีไป ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เรียบร้อย ต่อไป เดี๋ยวเราจะเอาการ์ดนี้ดีกว่า การ์ดนี้นะคะ ชื่อว่า Zombot Rat ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะสร้างสาม damage ให้กับ plant นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีซอมบี้ในทุกเลนนะคะ ตัวนี้จากสาม damage จะเพิ่มเป็นหก damage ค่ะ ก็คือ double damage เข้าไป แต่ว่าเราไม่มีไง เรามีอยู่แค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะคะ จัดการเจ้าตัวดวงจันทร์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้เข้าไปดีกว่า เออ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อ Planetary นะคะ Gladiator ค่ะ ตัวนี้เป็น Sport Professional Zombie ตัวนี้มี Armor หนึ่ง ก็คือถ้าเกิดสมมติว่า Plant Damage หนึ่ง จะตีไม่เข้าค่ะ ถ้าสมมติว่าฮีโร่เรานะคะ เจ็บนะคะ ตัวนี้จะรับ damage แทนฮีโร่ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีการ์ดอะไรที่ทำให้ตัวนี้คงกระพันนะคะฮีโร่ของเราก็จะไม่ตายเลยค่ะ อ่ะ ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อน อ่ะ รอดูนะคะ ว่าทางนู้นเขาจะเล่นตัวอะไร โอเค งั้นเราก็จัดการกับสองตัวนี้เลย ตัวนี้ก็คือสร้างสาม damage ให้กับตัวนี้ เรียบร้อย และอันนี้ก็สร้างสาม damage ให้กับตัวดวงจันทร์นี้ เรียบร้อยค่ะ เท่ากับว่าเดี๋ยวเราจะยิงเข้าไปห้าใช่ไหมนี่มีห้า damage หนึ่ง หนึ่ง ก็เท่ากับเจ็ด damage อ่ะไป ห้า หนึ่ง อ้าว ติด ติดมิเตอร์ อ่า ทางนู้นนะคะ heal ตัวเอง heal ขึ้นมาจาก สิบสาม เลือด สิบสาม ขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด โอเค ต่อไปนะคะ เราจะส่งกากันทั่วตัวนี้ไปค่ะ ตัวนี้เป็น spot กากันทั่วซอมบี้ ชื่อว่า Defensive End นะคะ ตัวนี้ Armor หนึ่ง ก็คือ plant ที่มี damage หนึ่งจะยิงไม่เข้าค่ะ ถ้า plant damage สอง ก็จะยิงเข้าหนึ่ง damage สาม ก็ยิงเข้าสองนะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะทำให้ plant trick card ของฝั่งนู้นนะคะ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นสอง สองซันเลยทีเดียวค่ะ อ่ะ เราใส่เข้าไป จากนั้นรอดูว่าทางนู้นจะแก้เกมยังไง ทางนู้นต้องส่ง plant มา plant ที่เขาส่งมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนพื้นเราดูดก่อน อ่ะ ดูด plant ตัวนี้ที่เขาส่งมานะคะ ก็คือว่าตัวนี้นะคะจะสร้างโบนัส attack นะคะ เมื่อเขาเล่นต้นไม้เพิ่มนะคะ ข้างๆ ข้างๆต้นไม้ต้นนี้นะคะ เช่นถ้าเกิดเขาปลูกต้นไม้ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะสร้างโบนัส attack มาโจมตีค่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะโจมตีไปเท่าไหร่นะ อันนี้ยิงไปห้า หนึ่ง หก ห้ากับเจ็ด ก็เป็นสิบสอง โอเค ไป ไป ห้า โจมตีมา หนึ่ง เจ็ด เออ หนึ่ง หก โอเค ก็เหลือห้านะคะ เรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้เราเล่นซอมบี้ไม่ได้นะคะ เพราะเราไม่มีการซอมบี้ มีแต่ trick card นะคะ ก็ต้องให้ทางนู้นเล่นต่อค่ะ ทางนู้นก็รอดูว่าเขาส่งอะไรมา นี่ไง พอเขาเล่นตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้สร้าง double damage แต่ว่าซอมบี้ตัวนี้รับ damage แทนอยู่นะคะ ดังนั้นเราจะเล่นอะไรดี ตอนนี้เราชนะแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ เราเอาสาม damage เนี่ย จัดการตัวนี้ก่อนดีไหม เออ จัดการฮีโร่ไปเลย ฮีโร่ติดบล็อกแน่นอนค่ะ ติดบล็อก แล้วเขาจะได้การพิเศษคือ draw สองการ์ด จั่วการ์ดขึ้นมือสองใบ โอเค เราชนะแล้วเนี่ย ตา trick card ใช่ปะ เราใส่เลือดค่ะ เพิ่มเลือดให้บวกห้า ความจริงก็ไม่มีอะไรแล้ว ชนะตั้งแต่ตัวนี้แล้ว ตัวนี้ยิงเข้าไปก็ชนะเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ ยิงเข้าไป ตุ้ม ชนะเลยค่ะ โอเค แล้วนี่ก็คือ challenge ประจำวันนะคะ ประจำวันที่ สาม เดือนห้า สองห้าหกห้า จ้า โอเค แล้วพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมาดูใหม่นะ บ๊ายบาย